สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงของบอลชัวร์นะครับ เอาละครับ เกมที่ผมจะหยิบยกมาพูดคุยกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็เป็นเกมฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับ ขอหยิบยกเกมระหว่างเซบีย่านะครับ วันนี้จะเปิดสนามรามอนซานเชสปิสควรนะครับ ต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเกตาเฟ่ครับ โดยเกมคู่นี้จะเตะกันในเวลา สี่ทุ่มสิบห้านาทีนะครับ ความน่าสนใจของเกมคู่นี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยครับ วันนี้มีกิจกรรมดีๆมาฝากทุกคนกันอีกแล้วนะครับ กิจกรรมใหม่ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ กับ Sport แปดแปด เอส ร่วมลุ้นของรางวัลมากมายครับ ตลอดทั้งเดือนนี้ มูลค่ากว่า สามแสน บาท มีทั้งหมด สามสิบ รางวัลด้วยกันนะครับ ของรางวัลใหญ่ประจำเดือนนี้คือ Vespa จี ที เอส Super เอ บี เอส เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยครับ ที่ แอดไลน์ Sport แปดแปด เอส อย่ามัวรอช้านะครับ ไปสนุกกันได้เลยครับ เอาละครับ เกมนี้นะครับ ทีมอย่างเซบีย่านะครับ ผลงานช่วงหลังในการเล่นเกมลีกนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ สิบสอง นัดหลังสุดนะครับ ในการลงเล่นเกมลาลีกาสเปน ปรากฏว่าพวกเขาแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับ โดยเกมเดียวที่แพ้นะครับ นั่นก็คือแพ้กับทีมจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดนะครับ แล้วก็สถิตินะครับในการเล่นในบ้านของตัวเองนะครับที่สนามรามอนซันเชสปิสควนในฤดูกาลนี้นะครับในเกมลีกปรากฏว่าพวกเขายังไม่แพ้กับใครเลยนะครับตัวหลักๆวันนี้นะครับนักเตะอย่างอาเลฮันโดโกเมสครับราฟาเมียลูคัสโอคอมโปสก็สามารถลงเล่นกันได้ครบถ้วนเลยครับผู้มาเยือนวันนี้นะครับเป็นทีมอย่างเกตาเฟ่นะครับสองเกมหลังสุดผลงานดีเลยครับมีเกมที่พวกเขาสามารถชนะเรอัลมาดริดได้ด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าไปดูสถิติในการออกไปเยือนในเกมลีกนะครับปรากฏว่า สิบสอง เกมหลังสุดพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับยังมีปัญหาในการออกไปเยือนอยู่นะครับแล้วก็ head to head คู่นี้เจอกันมา ห้า เกมหลังสุดทุกรายการครับปรากฏว่าเซบีย่าก็ชนะได้ทั้ง ห้า เกมเลยนะครับดังนั้นคู่นี้นะครับเลือกเชียร์ทีมอย่างเซบีย่าไปดีกว่านะครับเล่นในบ้านพวกเขาเก็บ สาม แต้มแน่นะครับแล้วก็ค่อยไปลุ้นเม็ดที่สองต่อไปนะครับดังนั้นนะครับบอลชัวร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ของผมนะครับให้เลือกเชียร์ไปที่เซบีย่าไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม YouTube ช่องโฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ